สวัสดีค่ะหอมก็เก็บอีกรอบค่ะเพราะว่าหลายหอมก็เลยสิมาเก็บเอาไปใส่ตู้แช่แข็งเด้อค่ะมาเก็บเห็ดเอ่อเห็ดหนังไก่นำกันเด้อค่ะเบิ่งดอกนี้ยังงามเลยหอมสิได้อีกจักสองสามคู่อยู่ดอกค่ะหลายโพดนี่ดอกนี้งามงามงามคักงามแน่นี่ค่ะดอกใหญ่งามดีเก็บเราไปแช่แข็งโอ้ยขึ้นเป็นกองสิหอมเอาไปทำความสะอาดอยู่บ้านด้วยค่ะขึ้นไหมไหมค่ะอันนี้คู่ที่สองด้วยค่ะอันใดเฒ่าๆหอมก็สิบ่เอาเด้อค่ะหอมเอาแต่งามๆจังซี่นะคะงามๆนี่ก็งามเห็ดหนังไก่สิออกเหนียวๆแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเหนียวๆเห็ดหนังไก่เห็ดแม่ไก่เด้อค่ะงามน้ำมูกไหลงามเลยเอ้ามันอันนี้ละอันนั้นมันไอ้อ่อนละเอาที่แข็งๆโอ้คือสิแกนมันอันนี้ละเอาไว้คือเก่าเอาอันงามๆนี่งามๆขาวๆนี่บ่เหลืองปานใดเล็บดำก็ทำความสะอาดใหม่เป็นหยังได้ทำความสะอาดเอางามๆเล็บอ่อนน่ะแซ่บ <coughs> อ่อนๆน่ะแซ่บเด้อค่ะขอโทษหลายๆเด้อค่ะอ่อนๆน่ะแซ่บอันนี้ก็แก่แล้วเก็บเอาตอนอ่อน อืม นี่งาม อันนี้หอมบ่เอาเด้อค่ะ คือสิเฒ่าแล้ว ป่าบ่เป็นตาย้านเด้อค่ะ ป่าน่ะ โล่งเลยเด้อค่ะ ป่านี่โล่ง บ่เป็นตาย้าน อันนี้เห็ด หยังบุ เห็ดหยังบุ นี่ อีกดอกหนึ่ง เห็ด อืม ยังงามเลย อันนี้หอมบ่เอาเด้อค่ะ เพราะมันเฒ่าแล้ว เมื่อเช้าหอมมากินกาแฟแค่แก้วเดียว แล้วหอมก็พากันไปซื้อไข่ นี่ค่ะ ซื้อไข่ ซื้อมาสิบแผงให้กินได้ประมาณสองสามเดือนแล้วค่ะ นี่เฒ่าแล้ว บ่งาม ได้บ่งามหอมบ่เอาเด้อค่ะ เอาแต่อันงามๆ ม่วนๆนำกันค่ะ เก็บเห็ดหนังไก่ม่วนๆนำกัน มือหอมก็แห้งเหี่ยวเบิดแล้วเพราะมันหนาว เดี๋ยวต้องทาครีม นี่ เอาแต่ เอาแต่อ่อนๆเด้อค่ะ อืม อันนี้ก็เหลืองแล้ว อ๋อ เห็ด พ้อเห็ด เอ่อ เห็ดเล็บมือนางเด้อค่ะ เบิ่ง แต่ว่ามันเฒ่าแล้วเบิ่ง สงสัยมันไอ้นี่ สงสัยไอ้ อิหยังเกาะ แม่นเห็ดเล็บมือนางบ่หรือเห็ดไอ้อิหยังเกาะ เห็ดหยังวะ จำบ่ได้ เบิ่งพู้นน่ะ งามเลย มันนี่คล้ายๆกับว่ามันนี่ frosted นะนะคล้ายๆกับว่ามันได้หนาวเบิ่งบ่เอาดอกค่ะบ่เอามันเห็ดปะการังบ่ <laughs> หรือเห็ดอีหยังเห็ดปะการังบ่หรือเห็ดเห็ดเห็ดเอเล็บมือนางโอ๊ยจักเห็ดหยังดอกแต่ว่าหอมบ่เอาดอกค่ะเบิ่งพอเห็ดพอมันไอ้นี่แล้วคล้ายๆว่ามันตายแล้วหนาวพอมื้อคืนก็ติดลบองศาเด้อค่ะมื้อคืนนี่งามๆหลายโพดหอมบ่มีตู้แช่แข็งใส่เฮ็ดจั่งใดวะเอาไว้ข้างนอกมันสิเน่าบ่ฮึอันนี้ขึ้นราแล้วบ่เอาเด้อค่ะเดี๋ยวเอาไปซุปกินคือสิแซ่บหอมเคยซุปอยู่แซ่บอยู่ค่ะอันใดขึ้นราแล้วหอมบ่เอาอืมอืมสิเต็มคู่อีกแล้วค่ะคู่ที่สองหอมคิดว่าแม่นเบิดเลยเด้อค่ะปีปีก่อนน่ะมันมันบ่ค่อยมีเด้อค่ะปีที่แล้วก็บ่ค่อยหลายปีนี้หลายคักหลายแน่ <coughs> ขอโทษค่ะปีนี้หลายคักหลายแน่เด้อค่ะแต่ว่าหอมเอาถุงใหญ่มาอยู่ดอกเดี๋ยวหอมก็สิเทเฮ็ดคลิปสั้นๆให้กันเบิ่งเด้อค่ะหอมก็บ่ฮู้ว่าหอมสิเฮ็ดคลิปหยังคลิปเก็บเห็ดเด้อค่ะเพราะว่าช่วงนี้หอมกำลังลดความอ้วนเด้อค่ะหอมบ่ค่อยกินหยัง <laughs> ลดความอ้วนไว้ก่อนเพราะว่าหอมน้ำหนักตั้งขึ้นเจ็ดสิบแล้วเด้อค่ะหอมก็เลยพยายามเฮ็ดคลิปอย่างอื่นบ่เฮ็ดคลิปกินเด้อค่ะน้ำหนักหอมเจ็ดสิบกิโลหอมสิบ่ค่อยกินหยังตอนทุกมื้อนี้หอมสิกินแต่ไข่เด้อค่ะหอมสิกินแต่ไข่เพราะว่าหยังอ้วนอ้วนคักอ้วนแน่ลงพุงเลยเด้อค่ะนั่นละ อืม อันนี้เห็ดอิหยังบ่นะหอมบ่เก็บเด้อค่ะอันใดหอมบ่เคยกิน สิบ่เก็บ ย้านตาย เห็ด เห็ดนำบ่อึดดอกค่ะ แบกกลับบ้านไหวบ่หอมเอาถุงใหญ่มานำถุงมาใส่นำเอาใส่คูแล้วก็ไปเทแล้วก็เฮ็ดคลิปใหม่จั่งซี้นะ ม่วนกุบเลย พู้นน่ะ แม่นเบิดเลยเด้อขาวๆนั่นเด้อค่ะแม่นเบิดเลย พู้น กลมๆเงยนี่ก็เวียนหัวได้เด้อค่ะหน้ามืดได้ หลายคักหลายแหน่มาเก็บนำกันเด้อบ่หวาดบ่ไหว เก็บเห็ดนำกัน เดี๋ยวสิเอาไปซุปกินเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ แต่ว่ามันก็แซ่บอยู่ แต่ว่าหอมซุปเอ่อตอนที่แช่แข็งเด้อค่ะ ใหม่ๆหอมบ่ได้ซุปบ่ได้ซุปสดๆเด้อค่ะ สิลองซุปเบิ่งมื้อนี้เด้อค่ะ ว่าสิแซ่บบ่สดๆร้อนๆเลย นั่นน่ะ อืม อืมงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็ เอาแล้ว นะ ยังงามเลย ส่วนมากหอมสิเฮ็ดแต่งานน่ะค่ะเพราะว่าหอมเฮ็ดงานกะกลางเว็นแล้วหอมก็บ่ค่อยกินข้าวปานใดหอมสิกินแต่ไข่เด้อค่ะ ข้าวบ่ค่อยกิน กินแต่ไข่ ช่วงนี้นะ สิบ่กินข้าวเด้อค่ะ นอกจากมื้อใดอยากกินคักคักค่อยสิเฮ็ดคลิปเด้อค่ะ ก็สิเว้นแหน่จักหน่อยอันนี้เฒ่าแล้ว ก็สิได้เต็มไก่เต็มคูแล้วเด้อค่ะ อันนี้เฒ่าแล้ว อืมหน้ามืด เพราะหอมบ่ทันได้กินหยังเด้อค่ะ พู้นน่ะ มีแต่เห็ดแนวเดียวเด้อค่ะเบิ่ง เห็ดแนวเดียว เดี๋ยวหอมสิถ่ายให้เบิ่ง นี่ แม่นเบิดเลยนี่ เห็ดหนังไก่ มีแต่เห็ดแนวเดียวไปเลยป่าเดียวนี้ แม่นเบิดเลยนี่ แต่ว่าดอกใหญ่ๆหอมสิบ่เก็บเด้อค่ะเพราะมันเฒ่าแล้ว อืม อืมอืม ยุงก็มาเด้อบัดนี้ น้อยๆ เต็มแล้วค่ะ หอมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจหอมเด้อค่ะไปแล้วเด้อค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวหอมพาเฮ็ดคลิปใหม่เด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ